สวัสดีสวัสดีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม
You wish something of
Hero of New Earth หรือว่าเกม HoN นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการเปิดกล่องนะครับ เอ่อ นี่แหละฮะ Santa Gift Box นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เข้าไปดูในอันนั้นว่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> เปิดในหน้านี้ก็ได้นะ ดูว่าจะได้อะไร เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะ ฮัลโหล เฮ้ย
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
มาแล้ว สีทองครับ ตึง เฮ้อ เออ เออ ทับเพชรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอ้ยจะเข้าอวตารทำไมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เออใช่ไหมทุกคนแพ็กเกจพิเศษนะ แป๊บนะแป๊บนะโอเค เปิดได้อีกสี่ครั้ง ก็ มา มา อีกแล้วมันช้ามากเลย หรือเน็ตผมช้าก็ไม่รู้นะ แต่คือเออมาแล้ว
Never pass up a good deal.
กล่องสีฟ้า
That's what I always say.
เอาละสีทอง เออเบเฮมอส เอเค มาทำไม ไม่อยากได้ อีกสามครั้ง คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากได้ร่างเลวาน่า เลวาน่านะเออร่างของเลวานอร์ชื่อว่าเลวาน่านั่นแหละนะ คืออยากได้มากเลยแต่อีกกี่ครั้งนะสามครั้ง มารัวๆเออ อ้าว ต้องรอนิด หนึ่งอ่า
Never pass up a good deal.
กล่องสีแดงเย้ชอบชอบชอบสีแดงชอบสี
That's what I always say.
แดง ต้องได้อะไรดีๆบ้างแล้ววะเฮ้อ ซึ้งเลยนะ ทำให้ผมหมดศรัทธาในสีแดงไปเยอะเลยนะ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรกล่องต่อไป มา อีกสองกล่องสุดท้ายกล่องนี้จะเกิดอะไรขึ้น เอ้ย เย็ดเคมา
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
แล้ว สาม สอง หนึ่งจึงสีเขียวครับโอ้ โอ้แม่เจ้า โอ้ให้ตายเถอะ เหี้ย <laughs> กล่องสุดท้ายแล้วคงไม่ต้องหวังอะไรมากครับยังไงแม่งก็ไม่ได้ครับล่มจมครับแพ็ค แพ็คนี้ครับยังไงแม่งก็ล่มจมหวังอะไรไม่ได้แล้ว
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
ปรึ้ง โอ้ ไม่ตายเถอะ นี่ไม่มีอะไรที่ มันซื้อได้อีกไหมวะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมซื้อแล้ว เดี๋ยวนะ ได้อะไรไปเบื้องวะ มันดูได้ไหม บูเดแคตเตอร์อะไรเบฮมอสให้เอามาทำไมอ่ะ ไม่มีความอยากได้เลย เพราะว่าผมเล่นเบฮมอสไม่เป็นนะ จริงๆนะก็เดี๋ยวนะ ช่างมันเถอะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับ การเปิดกล่อง Santa Gift Box นะครับผมก็ <laughs> จะเรียกได้ว่าล่มจมก็ประมาณนั้นนะประมาณนั้นเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับใครชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ